ปูมีอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่จะฝากเพื่อนๆน้องๆไปฝึกกันดูนะคะ ลองทำตามนะคะ เดี๋ยวปูจะบอกแบบช้าๆ เริ่มจากนะคะเรายืนที่หัวเสื่อ เราเกร็งต้นขาไว้นะคะ เราม้วนก้นกบเข้าไปด้านใน เขม่วท้องนะคะ หายใจเข้านะคะ เราวาดแขนสองข้างขึ้นทางด้านบน เราดันสะโพกไปทางด้านหน้า เรายืดอกแอนหลังลงไป หายใจออกเราค่อยๆก้มลงพับลำตัว เอามือจับที่ข้อเท้า ใครจับไม่ได้ก็จับที่หน้าแข้งนะคะ หรือถ้าใครวางที่เท้าได้นะคะ ก็วางแล้วเราก้มลงพับลำตัวลงมา จากนั้นนะคะ เราปลายนิ้วมือแตะที่พื้นทางด้านหน้า ยืดหลังตรงๆนะคะ ตาเรามองไปทางด้านหน้า และเราก็เอามือทั้งสองข้างวางไว้ข้างเท้า ย่อสะโพกลงเพื่อจ้ำเท้าทั้งสองข้างไปทางด้านหลังนะคะ เรากระดกส้นเท้าไว้ เราพยายามเช็คให้หัวไหล่ข้อศอกข้อมือเราตรงกันนะคะ ตาเรามองไปทางด้านหน้า จากนั้นนะคะ หายใจออกเราแพลงลงมา หายใจเข้าเราสไลด์ตัวขึ้น upward แขนตึงทั้งสองข้าง เราขมิบก้นยืดอกแอนหลังลงไป หายใจออกเราจิกปลายเท้ายกสะโพกขึ้นสูง กดฝ่าเท้าให้ติดพื้นนะคะ ตาเรามองไปที่หัวเข่าทั้งสองข้าง ทิ้งลำคอบ่าไหล่ลงมาเลย ไม่ต้องเกร็งนะคะ จากนั้นนะคะ เราย่อเข่าเพื่อจำเท้ามาข้างหน้าทั้งสองข้างให้ถึงมือนะคะ แล้วเรามือทั้งสองข้างแตะพื้นไปทางด้านหน้า ยืดหลังตรงๆ ตามองไปทางด้านหน้า จากนั้นนะคะ หายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น ดันสะโพกไปทางด้านหน้า ยืดอกแอนหลัง หายใจออกเราพนมมือไว้กลางอก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ยังไงแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ สักอย่างน้อย สี่รอบ โอเคนะคะ